ก็เอาสถานการณ์ ของทีมที่เหลืออยู่ สุโขทัยให้หน่อยแล้วกัน สุโขทัยผมว่าอันดับ10อย่างสุโขทัยเนี่ย
โอ้โหสุโขทัยนี่คือ
ตามโปรแกรมนะเกมหน้า
นะ
ขอแค่แต้มเดียว
ใช่ใช่ใช่
รอด ซึ่งผมว่าทำได้ ถึงแม้จะไปเยือนก็เถอะ ซึ่งถ้าเกิดจะเจอกับลำพูนในวันที่7พฤษภาคมเนี่ยมันอาจจะไม่มีผลแล้วก็ได้ซึ่งผมว่าสุโขทัยมาขนาดนี้แล้ว
โอ้โห
ชนะ BG ได้ ก็ไม่ควรพลาดในเกมเจอกับหนองบัว
โอ้โหแต่ถ้าสมมุตินะถ้าเกิดพลาดนะ พลาดขึ้นมาเนี่ย ลำพูนชนะประจวบชนะเนี่ยโอ้โหมันเลยนะ
เออใช่ใช่
นะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะนี่ไงมาเจอลำพูนเองด้วยแล้วก็มาเจอประจวบเอง
ใช่ คือถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นสถานการณ์คือสุโขทัย33แล้วพวกนั้นจะขึ้นมาเป็น32
เออ ถูก <laughs> นะ
ก็จะมันแต่ผมว่ามันจะจบนัดที่19
เนี่ย
เพราะตอนนี้อะไรป่ะ
นัดหน้าเนี่ยรู้เลย
แล้วนะคือสมมุติว่านัดที่8เนี่ยจะเริ่มรู้แล้วว่านัดที่29เนี่ยใครจะแกว่งสุดเพราะว่าตอนนี้มันตกมาแล้ว2ทีมมันเหลือแค่ทีมเดียว
อืม อืม
นะครับเหลือแค่ทีมเดียว ซึ่งถามว่าโคราชอยู่ในกลุ่มนั้นไหมก็ต้องยอมรับแหละว่าด้วยโปรแกรมมันหนัก
ใช่ใช่
นะด้วยโปรแกรมมันหนักคือเอาว่าสู้ตัวเองนั่นแหละของโคราชเนี่ยไม่ต้องลุ้นใคร คุณสู้ตัวเองไปเท่านั้นเลยแต่ทีมอื่นๆเนี่ยในกลุ่มนี้ยังมีเจอกันเองอยู่บ้าง
อืมอืม ใช่เพราะดูโปรแกรมแล้วโคราชหนักสุด
ใช่เดี๋ยว Head to Head เราค่อยมาลงรายละเอียดแล้วกันเพราะว่าจริงๆมันอาจจะยังไกลนิดนึงเพราะผมก็ไล่เรียงมาทุกสัปดาห์อยู่แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ติดตามตลอดอันดับ11ประจวบ29แต้มนะครับ ประจวบ29แต้มก็เหลือ3นัด โอ้โห ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากได้โบนัสก็ต้องชนะแบงคอกเลยอ่ะ หรือถ้าคุณมีแต้มกับแบงคอกเนี่ยจะขึ้น30 อีก2เกมหลัง ก็เชื่อว่า เล่นในบ้าน เจอสุโขทัย ไม่ใช่งานยากเกินไปสำหรับประจวบนะถ้ายังเป็นช่วงขาขึ้นอย่างนี้ไปเยือนลำปาง
อืม ใช่ใช่
ยังไงก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้3นัดนี้ ก็ถ้าเก็บ6คะแนน โอ้โหสบาย
สบาย6คะแนน
มีโอกาสนะพี่นะ มีโอกาสนะแต่ถ้าเกิด4แต้มจาก2เกมแรกทั้งแบงคอกแล้วก็ลำปางเนี่ย ก็จะเป็น33ผมว่าก็รอดเลยนะ
33
ใช่ เพราะพี่อย่าลืมนะว่ามันก็จะทำให้ ทีมอื่นนะมันมีตัดกันเองด้วยไง
คือเรื่องของเรื่องทีมพวกนี้ไม่มาตัดกันเองไง
คือประเด็นตอนนี้ที่ตัดกันเองนะมันจะมีสังเกตไหมเมื่อกี้ มันจะมี ที่เจอกับลำปางแล้วก็สุโขทัยเหมือนกันเนี่ยก็จะมีลำพูน
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยแต้มมันจะมีมารู้ชัดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเกมนัดที่29 นัดรองสุดท้ายถึงจะรู้ชัด
ถูกต้อง บังเอิญจริงๆอ่ะถ้าเกิด ประจวบขอนแก่นอะไรมันมาเจอกันเองนะมันจบเลยนี่มันไม่เจอแล้วไง
มันจะมาจบไปแล้วไง
นี่คือไปเจอทีมนอกๆแล้วไปวัดเอา
ใช่
เฮดทูเฮดถูกป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันวัดที่แต้มแล้วโอกาสที่จะเป็น head to head แต้มเท่าเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับแต่ว่ามันจะมาจับกันเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนุกละมันจับกันแล้วมันลุ้นยากเพราะมันไม่ได้เจอโดยตรง
อ่า คือพูดถึงลำพูนเนี่ย จะพัดจะโผถ้าชนะ9คะแนนนี่ไม่ตกเลยนะ
ใช่ใช่จริงๆแค่6แค่
ไม่ถ้าหกนี่33มีสิทธิ์ตก
เข้าใจแต่ว่าผมว่า
ถูกไหม
ก็ลุ้นนัดสุดท้ายก็อาจจะแบบว่าเล่นแบบไม่ต้องเครียดมากใช่แต่ถ้าเกิดที่พี่โย่งบอกคือมันโอ้9คะแนนมันก็ต้องจบกับท่าเรือด้วยไงถูกป่ะ
เออใช่
มันก็อาจจะ มองตรงนั้นก็ไกลเอาเป็นว่าผมว่าต้องมีสักทีมสะดุดบ้างเหรอวะแต่ถ้าเอามันเลยนะในมุมคนดูอ่ะ
อืม นี่แหละเกมหน้านี่แหละ
ผมว่าเกมหน้ารู้แล้ว
เกมหน้ารู้เลยถ้าใครสะดุดก่อนนะ
คือเกมหน้าเนี่ยอาจจะมีประจวบที่อาจจะแกว่งได้จากการที่โอเคเล่นในบ้านก็จริงแต่ถ้าเกิดคุณพลาดกับแบงคอกคือแพ้เนี่ยมันจะบีบคอให้คุณต้องชนะใน2เกมหลังไปเลยซึ่งโอกาสที่ชนะมันก็มี
อ่า
แต่ว่า มันก็เกิดขึ้นได้หมด
ตอนนี้มัน27ถูกไหมลำพูน27
ใช่
อันนั้น29 29ถูกไหม
ใช่
ถ้าเกิด ลำพูนชนะ ขึ้นมาเป็น 30
ก็จะแซงไง
เกิดสองทีมนั้นเสมอนะสมมติเสมอนะ
ก็ใช่
เสมอก็30 30ก็วัดกันอีกเออใช่ไหม
อันนี้ก็จะมัน อันนี้ก็จะมันนะครับ ดูตั้งแต่นครราชสีมาแล้วกันนะครับอันดับ12 29 แต้มตอนนี้ก็เหลืออีก3นัดนะครับเจอชลบุรีเจอเทโรแล้วปิดจ็อบเจอบุรีรัมย์โปรแกรมโคราชหนักสุดนะครับก็
อื้อหือ เยือนชลบุรีเหย้าเทโร
แล้วก็ที่สำคัญคือพี่โย่งตอนนี้29 แต้ม ถ้าได้3แต้มของ3นัด จะจบ30 31 32ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย31รอด
อืม
นัดสุดท้ายนะก็ตุ้มๆต่อมเหมือนกันแต่ฤดูกาลนี้ผมว่า32ก็อาจจะรอดแต่เหนื่อยแต่มินเมมากจนถึงเกมสุดท้ายซึ่งผมเชื่อว่า
ยังมินเมย์อยู่ เพราะแต้มข้างล่างมันสูง
บุรีรัมย์เล่นในบ้านเนี่ยนัดสุดท้ายฉลองแชมป์เนี่ย
อืม
ผมว่าเขาไม่ยอมให้มันเสมอหรอก
ถูกต้องถูกต้อง
นะฉะนั้น2เกมที่โคราช
6 คะแนน
ต้องเอาคือผมว่า4แต้มรอดนะ ถ้าไม่รู้แหละจะชนะใครเสมอนัดนึงอ่ะ4แต้มรอดก็คือ30 33
อืมอืม
33รอดผมว่ารอดจะบอกว่าตุ้มตุ้มต่อมแต่ก็รอดนะครับเพราะต้องมีคนพลาด ต้องมีคนพลาดในอีก2เกมนี้แล้วทีมอื่นก็ไปเก็งว่าโคราชเนี่ยจะพลาด แต่ถ้าเกิดโคราชไม่พลาดนะพี่
อ่าใช่
อันนี้ต้องชมเขานะเพราะเขาดีจริงเพราะว่าโปรแกรมเขาหนักสุดเลยนะแล้วเขาไม่ได้เจอทีมในกลุ่มสุ่มเสี่ยงได้กันเลยเขาเจอแต่ทีมใหญ่ๆนั่นเลย และ Head to Head เนี่ยถ้าลองไปดูเนี่ย โคราชก็ได้เปรียบแค่สุโขทัยทีมเดียว ที่เหลือ Head to Head ที่อยู่ในกลุ่มที่ยังลุ้นอยู่เนี่ยทั้งขอนแก่นทั้งประจวบทั้งลำพูนเนี่ย Head to Head เท่าหมดเลย
29ตอนนั้นชลบุรีปล่อย ผู้เล่นไปซีเกมยัง
ปล่อย
ปล่อยไปยัง
ต้องปล่อยสิก็นัดนี้สุดท้ายนี่เนี่ยวันนี้รวมแล้ว
อ๋อถ้าปล่อยก็มีฉัตรมงคล
ต้องรวมแล้ว ฉัตรมงคลทรงชัยชานรงค์
ไอ้หนึ่ง สามคน
3คน
โอ้แต่ตัวผู้เล่นต่างชาติเขามีเยอะนี่
แต่ว่าเยือน2นะเอ้ย โคราชเยือน2เยือนชลบุรีแล้วก็เยือน
อืม
บุรีรัมย์เล่นในบ้านเจอกับ เทโรทีมเดียว2นัด4แต้มเอ้ย3นัด4แต้ม แต่ถ้าเกิดว่า6แต้มไปเลย2เกม
จบ
จบสบายใจนะครับสถานการณ์ของแฟนสวัสดิ์แคทก็เป็นลุ้นเงาแล้วกันผมว่าเกมดีกาของโคราชก็นั่นแหละ
สองเกมแรกเนี่ย เกมแรกเนี่ยชลบุรีเนี่ย
ถ้าไม่มีแต้มชลบุรี ยังไงคุณต้องเก็บ3คะแนนกับโปลิศเทโรเท่านั้นสถานเดียวเลยครับสถานเดียวเลย
อืมอืม
ไปดูอันดับต่อไปครับจาก12ก็เป็น13
13คือขอนแก่น
มา ขอนแก่นยัง29คะแนน ขอนแก่นเหลือ3นัดเยือนโปลิศเทโร เล่นในบ้านเจอกับหนองบัว
อืม
แล้วก็ เล่นในบ้านเจอแบงคอก
แบงคอกตอนนั้น เอฟเอคัพที่ชิงเมื่อไหร่
28 พฤษภาคือตอนนี้แบงคอกโฟกัสกับการเตรียมทีมที่จะเล่นอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ยังไงในลีกก็คงต้องเต็มที่แหละ
โอ้ อืม
นะครับผมว่าคงไม่มีผลนะว่าอย่างที่เราบอกกันนะโปรแกรมนัดสุดท้ายมา12พฤษภาคุณมีเวลา พักอีก
นั่นเองใช่
ถึง28ยังไงแบงคอกผมว่าเอาเต็มที่ชุดใหญ่อยู่แล้ว
จัดชุดใหญ่
มันอยู่ที่ว่า2เกมเหมือนกันสถานการณ์เหมือนนครราชสีมาเลย
อืมอืม
ขอนแก่นต้องทำยังไงก็ได้ให้มี4แต้มขั้นต่ำในการเจอกับเทโรกับหนองบัวซึ่งโอกาสดีกว่าโคราชนะ
อืมอืม
ในมุมมองผมเพราะโปรแกรมอย่างน้อยมีหนองบัวทีมนึงซึ่งตกชั้นไปแล้วด้วย ถ้าคุณกำในมือว่า3แต้มต้องได้แน่กับการเล่นกับหนองบัวซึ่งคุณเล่นในบ้านด้วยนะขอนแก่นเล่นในบ้านด้วย ก็จะมีโอกาส Head to Head คงไม่ต้องไปดูเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทำในสถานการณ์แต้มเท่ากันเพื่อตัดให้เหลือน้อยสุดตอนนี้มันยังไกลไป
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
เอาเป็นว่าถ้าแต้มคุณขาดตรงเนี้ย33แต้ม
อืม
33แต้มคุณก็รอด
ใช่ใช่
ผมว่ารอด33แต้มมารอดเพราะสุโขทัยตอนเนี้ยผมว่าก็รอดแล้วแหละแต่ว่าโอเคด้วยความที่เหลือ3นัดเนี่ยเขาอาจจะรอสัปดาห์นี้ก่อนเพื่อให้ได้สักแต้มหนึ่งเพื่อให้เป็น34เพราะ34เนี่ยมันการันตี100ของ 100% แต่ฤดูกาลนี้ผมว่า33น่าจะรอดนะครับ ไปต่อกัน อันดับ14 ลำพูนวอริเออร์ ลำพูน27แต้ม เหลือ3นัดนัดต่อไปเจอลำปางเจอสุโขทัย
อืม
ลำพูนเนี่ยอาจจะดูกระทบหน่อยในการแพ้ขอนแก่น
อ่า
นัดที่ผ่านมาแต่2นัดเนี่ย คือจะสำคัญแล้วคือโอเคมันอาจจะมี3นัดเรียงทีมในกลุ่มตกชั้นด้วยกันแต่คุณพลาดขอนแก่นถ้าลืมมันซะมาโฟกัสกับ2เกมนี้ก็มีความเป็นไปได้เพราะลำปางตกชั้นไปแล้ว แล้วทางสุโขทัยเนี่ย จริงๆขึ้นแท่น33แต้มเนี่ยผมว่าก็ปริ่มๆที่จะรอดอยู่แล้วนะครับไม่น่ามีประเด็น
อืมอืม
ก็ถ้าเก็บ3แต้มเป็น30แต่ก็ไม่ควรไปลุ้นในเกมสุดท้ายกับ ท่าเรือถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามเพราะท่าเรือก็ยังลุ้นอันดับ3กับเมืองทองอยู่
ใช่ใช่
ฉะนั้น ไม่มีทางเลือกอื่นครับ
ต้องเก็บสองเกมแรกก็ได้ก่อน
ใช่และต้องเก็บ6คะแนนเลยครับ
อืม
เพราะถ้าเก็บ4แต้ม จะมี31ไม่รอดผมว่า31ฤดูกาลนี้ไม่น่ารอด นะครับ และด้วยโปรแกรมของลำพูนด้วยคือไปเจอทีมปิดท้ายอย่างท่าเรือเนี่ย คือโอเคแหละมาตรฐานมันก็แพ้ชนะกันได้นะแต่ด้วยทรงของลำพูนตอนเนี้ย คือต่างชาติไม่พร้อมเล่นเลยอะลูก้าเจ็บยาวบิโรซิมาสภาพไม่เหมือนกับที่เราเห็นแล้วอะเหนื่อย
อืม
ฉะนั้นลำพูนมี2เกมนี้แล้วต้องทำให้ได้นะครับ